สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบเรียนภาษาพาทีนะคะ แล้วก็ทักษะภาษาเล่มที่สองไว้ให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ หนังสือภาษาพาทีเป็นแบบไหนปิดเทอมไปไม่แน่ใจว่านักเรียนจำได้หรือเปล่านะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอยู่บริเวณนี้นะคะ หยิบขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่านรู้จักคำนำเรื่องตามคุณครูได้เลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถออูถู วออีงอวิงไม้เอกวิ่ง พอโอนอพลไม้เอกพ่น หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ คออูคูไม้โทคู ขอเอาเข่าไม้เอกเข่า คูเข่า ออาบออาบ นออำนำไม้โทน้ำ อาบน้ำ สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรถ สับปะรด ผออาผาไม้โทผ้า นอไอใน สอไอใส่ไม้เอกใส่ ชอแอแชไม้เอกแช่ ตออางอตางไม้เอกต่าง ออีมออิมไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข่งไม้เอกแข่ง ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกออก ทออะงอทังไม้โททั้ง ลออะนอลันไม้เอกลั่น ลอโองอลง ตอโอนอตนไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮออาหาไม้เอกห้า ฮออาหาไม้เอกห้า ห้าห้ ชออะชะ งอโอกอโง่ ชะโง่ คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำนำเรื่องนะคะ จากนั้นนักเรียนเปิดไปที่เนื้อเรื่องได้เลยนะคะ แล้วนักเรียนอ่านตามคุณครูทีละบรรทัดทีละประโยคนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊กกรุงกริ๋ง ดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัว กำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัวในลำธาร ใบโบกใบบัวใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขาถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้างเพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นค่ะ เรื่องนี้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะ ที่ที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือหลังบ้านนั่นเอง ก็คือภูผาชะโงกหน้าไปดูใบโบกแล้วก็ใบบัวเนี่ยกำลังกินสับปะรดนั่นเองนะคะ ส่วนสถานที่ที่สองนะคะก็คือที่ลำธารนั่นเอง ก็คือเป็นสถานที่ที่ทั้งใบโบกแล้วก็ใบบัวแล้วก็ภูผาเนี่ยไปเล่นน้ำไปอาบน้ำด้วยกันนั่นเองนะคะ เมื่อทั้งเด็กทั้งช้างอาบน้ำกันนะคะ ก็เกิดการเล่นไปด้วย เล่นอะไรกันนะคะ ก็มีการพ่นน้ำใส่กันนะคะ เล่นน้ำด้วยกันนะคะ ทำให้ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งช้างเนี่ยมีความสุขกันด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มที่สองที่เป็นเล่มสีม่วงนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งค่ะอ่า เล่มสีม่วงหรือว่าทักษะภาษาเล่มสองนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเปิดมาที่หน้าหนึ่งนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ก็ขอหรือว่าคอนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าช้างน้อยกินอะไรเป็นอาหารก่อนไปอาบน้ำอ่าเรามาดูภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ ช้างน้อยกินก็กินกล้วยขอกินอ้อยหรือว่าคอกินสับปะรดคะและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกินสับปะรดนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถวงกลมข้อที่ถูกต้องไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ลูกช้างและเด็กๆไปรำธารด้วยวิธีใด เขาทำอะไรคะ วิ่งไปจูงกันไปหรือว่าขี่กันไปคะ คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ วิ่งแข่งกันไป ข้อที่สามค่ะ ภูผาทำความสะอาดให้เพื่อนช้างอย่างไร หนึ่ง ฉีดน้ำใส่ สอง ถู ใช้ผ้าถู หรือว่าสาม ทำอะไรคะ ขี่หลังช้างแล้วก็ให้ลูกช้างเนี่ยดำน้ำลงไป ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ถูโดยใช้ผ้านั่นเองค่ะ หน้าที่สองนะคะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ ถามว่าใบโบกใบบัวอาบน้ำให้ภูผาอย่างไร ระหว่างใช้งวงถู หรือว่าพ่นน้ำ หรือว่าให้ภูผายืนอยู่บนบกแล้วก็ดูดน้ำมาใส่ภูผานะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คือพ่นน้ำข้อขอนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่สองใหญ่ให้นักเรียนเติมเลขหนึ่ง สอง สามลงในสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์แล้วฝึกอ่านนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ใบบัวพ่นน้ำใส่ตัวค่ะ อันนี้เกิดขึ้นอันดับแรกหรือเปล่า ยังไม่ใช่นะคะ หรือว่าภาพที่สองบอกว่าใบบัวกินต้นสับปะรด ใช่ไหมเอ่ยอันนี้ถูกต้องเลยนะคะ เติมหมายเลขหนึ่งลงไปได้เลย หลังจากที่กินสับปะรดเสร็จแล้วเขาทำอะไรคะ ใบโบกใบบัววิ่งไปที่ลำธารใช่หรือไม่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เติมเลขสองลงไป และข้อสุดท้ายค่ะ ใบบัวพ่นน้ำใส่ตัว เป็นเหตุการณ์ที่สามนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนอ่านตามครูนุ้ยได้เลยนะคะ ใบบัวกินต้นสับปะรด ใบโบก ใบบัว วิ่งไปที่ลำธาร ใบบัวพ่นน้ำใส่ตัว เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดไปที่หน้าสามนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้าสามได้เลยค่ะ ในหน้าสามนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วตอบคำถามว่าที่อยู่ในภาพเนี่ยเขาจะถูอะไรกันนะคะ รูปแรกเลยนะคะ โค้งๆอยู่ด้านบนสุดของช้างนั่นก็คือ หอลออะงอหลังนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ อะไรเอ่ยที่ใบใหญ่ๆ อวัยวะของช้างใช้ฟังเสียงก็คือ หออูหู ระหว่างที่นักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนสามารถที่จะสะกดตามครูนุ้ยไปได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อวัยวะที่ใช้ในการหายใจ ถูอะไร ถูงอ อัว งอ งวงนั่นเอง ต่อมาใช้เดินค่ะ ถูขออา ขา เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ข้อที่สี่ค่ะ ให้เรานำคำต่างๆเหล่านี้นะคะ มาเติมให้เป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ ตัวเลือกมีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะคะ คูเข่า สอง สับปะรด สาม ชะโงก สี่ ความสุข ห้า แข่ง หก ผ้า และเจ็ด พ่นค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใบโบก ใบบัว จุดๆๆ ลงแช่น้ำ คำตอบคือ คูเข่านั่นเองนะคะ คออูคู ไม้โทคู ขอ เอา เขาไม้เอก เข่า ข้อที่สองค่ะ ลูกช้างใช้งวงทำอะไร พ่นน้ำนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ภูผาใช้จุดๆๆถูหลังให้ใบโบกก็คือ ผ้านะคะ คำที่นักเรียนใช้ไปแล้วนักเรียนสามารถกากบาท ได้เลยเนาะ จะได้ รู้ว่ามันเหลือคำว่าอะไรบ้าง เหลือคำว่าสับปะรด ชะโงก แล้วก็ความสุข แล้วก็แข่งค่ะ ไปดูข้อต่อไปได้เลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ใบบัวกิน จุดจุดจุดจนอิ่ม กินอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย กินสับปะรดนั่นเอง สออะบอ สับปออะปะ รอโอดอ รดนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ภูผาดูลูกช้างที่หน้าต่าง ทำยังไงดู ดูยังไงคะลูก ก็คือชะโงกนั่นเอง ชออะชะ งอโอกอ โงก ช้างวิ่ง จุดๆๆกันไปที่ลำธารวิ่ง ขอแองอ แข่งไม่เอก แข่งค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมี ความสุขนั่นเอง คอวออามอความ สออุขอสุขค่ะ เรียบร้อย และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้านะคะ ให้เราขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องแล้วนำมาเติมในช่องว่างค่ะ ภูผาชะโงกดูที่หน้าต่างแบบที่หนึ่ง หรือว่าหน้าต่างแบบที่สองคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือหน้าต่างแบบที่สองนั่นเอง ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ หอนออาหนาไม่โท หน้า ตออางอตางไม่เอก ต่างค่ ข้อที่สอง ใบโบกใบบัวกำลังกินต้นสับปะรดหรือว่าสับปะรดคะ สับปะรดนะคะ รอเรือนะ กระดกลิ้นด้วย สออะบอสับปอ ปออะปะ แล้วก็รอโอดอรถค่ะ คำนี้นั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ลำธารหรือว่าลำธารคะ คำว่าลำธารคำนี้ใช้ลอลิงนะคะ เขียนได้เลยว่าลำธาร ลออำลำไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ทออารอทาน ต่อมาเด็กหัวเราะหรือว่าหัวเราะคะ รอเรือหรือว่าลอลิง คำตอบคือรอเรือนั่นเองนะคะ หออัวหัว รออเราะ อ่า เสียงดังห้าห้า ข้อสุดท้ายค่ะ ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมีความสุขหรือว่าความสุข ความสุขขอไข่หรือความสุขกอไก่ ถ้าเป็นความสุขกอไก่นะคะ นักเรียนมันจะเป็นแบบเหมือนเราต้มสุกอย่างเงี้ยค่ะ เราแบบมะม่วงสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นความสุขขอไข่ก็คือมีความสุขอย่างนี้เนาะ ก็เขียนความสุขขอไข่นะคะ คอวออามอ ความสอ อุขอสุข อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราไม่มีการบ้านนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้าเรียน Classwork นะคะ นักเรียนสามารถส่งให้คุณครูใน ไลน์ ได้เลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องส่งใน Classwork นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะโพสต์คลิปวิดีโอไว้ในไว้ให้ใน Stream นะคะ นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ